สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Slamdunk ราคาถูกผมมีโปรโมชั่นดีๆจาก OverTopup มาแนะนำนะครับโปรโมชั่น 1 โปรร้อนแรงคูณ 2 เจ็บๆ ราคาโดนๆโปรโมชั่น 2สำหรับใครที่เคยเติมไปแล้วนะครับโปรไฟลุกโคตรคุ้มในราคาโคตรโดนนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างจัดไปครับผม โอเคครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผมบอยซิกนะแต่ว่าไม่ใช่เกม Slam Dunk นะฮะวันนี้ผมจะมาพูดคุยเรื่องฟุตบอลกันบ้างนะก็จะเป็นหลังเกมอาร์เซนอลเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับเกมนี้จะเป็นเกมที่ไปเยือนนะเผื่อใครไม่รู้นะผมเป็นคนที่เชียร์อาร์เซนอลมานานมากแล้วนะบางคนที่เป็นแฟนรุ่นเก่าอะไรอย่างเงี้ยที่ตามผมตั้งแต่สมัยฟีฟ่าออนไลน์เนี่ยอาจจะพอรู้บ้างว่าผมแบบเชียร์อาร์เซนอลอะไรประมาณนั้นแต่ว่าคนที่แบบมาตามใหม่ๆสมัยยุค Dead by Daylight หรือว่าอาจจะเป็น Slam Dunk เนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าเอ้าพี่บอยดูบอลด้วยเหรอวะ กูเห็นเล่นเกมบาสไม่เห็นจะลงเกมบอลเลยนะ คือผมเนี่ยเชียร์อาร์เซนอลมาตั้งแต่ปี 97 แล้วนะ คือตั้งแต่ช่วงเวนเกอร์คุมทีมเลยแหละนะครับ นานมากนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาทำคลิปเกี่ยวกับอาร์เซนอลสักทีนะครับ ก็เอาเป็นว่าเรามาคุยเรื่องหลังเกมเลยละกันนะครับสำหรับเกมไปเยือนคริสตัลพาเลซในคืนนี้นะครับ ก็แฟนอาร์เซนอลนะน่าจะหายใจไม่ทั่วท้องกันใครที่แบบนอนดึกนะครับ รอดูอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบ ชนะก็จริงแต่อาจจะไม่ได้ประทับใจสักเท่าไหร่นะครับมีอะไรให้บ่นเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ็ดดี้เอ็นเคเทียใบแดงของโทมิยาสึนะครับไคฮาแวตทำไมถึงแบบไม่ค่อยมีบทบาทเลยนะครับดีแคลน ไรซ์เล่นเป็นยังไงวันนี้เราจะได้มาคุยกันนะครับก็เดี๋ยวขอพูดถึงภาพรวมในครึ่งแรกก่อนละกันนะครับครึ่งแรกเนี่ยเสมอไป 0-0 ก็จริงนะแต่ว่าในภาพรวมแล้วเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยมีโอกาสได้ประตูเน้นๆถึง3ประตูเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะที่ไคฮาแวร์ตตักมาให้มาร์ติเนลลี่จับบอลในกรอบเขตโทษแล้วอยู่ดีก็ไปตัดเข้าขวา ยิงติดบล็อกเฉยเลยทั้งที่พื้นที่ด้านซ้ายเนี่ยเปิดโล่งมากนะครับคือกองหลังเขาเนี่ยเทไปตรงกลางหมดแล้วนะครับมีมาร์ติเนลลี่เนี่ยห้อยอยู่คนเดียวปกติแล้วเนี่ย มาร์ติเนลลี่เนี่ยมันจะชอบแบบจับบอลมีจังหวะก็คือมันจะยิงยัดไปเลยนะแต่ว่าลูกเนี้ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเลือกที่จะตัดเข้าในแล้วก็ไปยิงด้วยขวาติดบล็อกไปหาตัวบล็อกซะแบบนั้นนะครับคือช็อตเนี้ยเห็นแล้วผมคิดถึงเลอันโดร ทรอสซาร์เลยนะแล้วก็เป็นเกมที่มาร์ติเนลลี่เนี่ยเล่นได้ไม่ดีทั้งเกมเลยนะครับทั้งเกมเลยจริงๆนะสำหรับมาร์ตี้ถือว่าค่อนข้างน่าผิดหวังเหมือนกันในช็อตแรกอะแต่เข้าใจได้ไม่เป็นไรอาจจะเป็นจังหวะที่ มีโอกาสได้จับบอลได้2ครั้งแรกอาจจะยังไม่เข้าที่อันนี้ไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากันหลังจากนั้นก็จะเป็นอาร์เซนอลเนี่ยครองบอลเป็นหลักอยู่แล้วนะอาจจะมีบางครั้งที่คริสตัลพาเลซเนี่ยมันสวนเข้ามาบ้างนะก็จะมีช็อตที่อังเดรอายิวลากผ่านโทมิยาสึไปอะไรอย่างเงี้ยได้เปิด2ครั้ง3ครั้งมีจังหวะยิงไกลของเอเซ่บ้างแต่ก็ยังไม่ได้มีอะไรที่ดูอันตรายนะก็สามารถป้องกันได้ดีสำหรับอาร์เซนอลนะครับแล้วก็ที่เห็นได้ชัดเลยในวันนี้นะครับการคุมเกมแดนกลางเนี่ยค่อนข้าง น่าประทับใจนะสำหรับผมถือว่าทำได้ดีเลยนะครับในการที่ใช้ดีแคลน ไรซ์เนี่ยยืนกลางแบบเป็นหลักเลยนะในเกมที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าดีแคลน ไรซ์เนี่ยเล่นตำแหน่งออกไปทางเหมือนคล้ายๆเป็นกรานิต ชาก้าด้วยซ้ำคือเป็นตัว support อะไรแบบนี้แต่ว่าวันนี้นะครับอาร์เตต้าเนี่ยหยิบให้ดีแคลน ไรซ์เนี่ยเล่นเป็นตัวหลักเลยนะครับแล้วก็ปาเตเนี่ยขยับออกไปด้านข้างเยอะมากขึ้นนะมีจังหวะที่เล่นริมเส้นค่อนข้างบ่อยแล้วก็ไรซ์เนี่ยคือตัวเด่นในแดนกลางเลยในวันนี้นะครับถึงแม้ว่าดีแคลน ไรซ์เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ออกบอลในแนวลึกได้ดีเท่าปาเตนะปัจจุบันนะคือปาเตเนี่ยเวลาที่เขายืนแดนกลางเนี่ยการพลิกบอลการล่ากขึ้นไปการจ่ายบอลแนวลึกไปแบบให้แบบแดนหน้าอะไรพวกเนี้ยผมว่าเขายังดูแบบดูดีกว่าดีแคลน ไรซ์นะครับแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าปาเตเนี่ยเล่นมานานแล้วแต่ดีแคลน ไรซ์เนี่ยผมว่าวันเนี้ยนัดที่2ของพรีเมียร์ลีกเนี่ยผมว่าทำได้ดีมากแล้วนะในการคุมแดนกลางถือว่าหมดจดเหมือนกันอาจจะดูแบบดูช้าบ้างอะไรบ้างแต่เดี๋ยวต่อไปผมคิดว่าน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าฤดูกาลนี้มันเป็นฤดูกาลที่หลายๆทีมเนี่ยมันปรับตัวกันเยอะแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยเป็นทีมที่อยู่ในสายตาอยู่แล้วนะไม่ได้เหมือนปีที่แล้วมันเป็นปีที่ยากปีที่แล้วแน่นอนแล้วพาเลซเนี่ยเขาก็มารับแบบแน่นเลยนะครับแบบมีวินัยมากโดยเฉพาะคู่แดนกลางเนี่ย คือไม่เปิดช่องว่างให้ทำเลยด้วยซ้ำนะฮะแต่จนแล้วจนรอดก็มีโอกาสทำประตูจนได้จากการที่อาร์เซนอลเนี่ยไป pressing แดนสูงแล้วก็ชาก้าเนี่ยเหมือนจะดีดบอลเข้ามามั้งให้ทาง เอ็นเคเทีย พลิกบอลลูกเนี่ยพลิกสวยนะจังหวะพลิกบอลแล้วแบบลากขึ้นไปอ่ะดีมากแล้วก็เหลี่ยมตอนที่แบบบังบอลที่มันมีกองหลังตามเข้ามาประกบแล้วยิงเนี่ยผมว่าดีทุกอย่างเลยยกเว้นแต่ว่ามันไม่ได้เป็นประตูแค่นั้นเองนะครับถ้าเกิดว่าลูกนี้เข้าไปได้เนี่ยผมให้เครดิต เอ็นเคเทีย เต็มๆนะแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของการจัดระเบียบร่างกายมั้งนะที่แบบอาจจะยิงเท้าไม่ถนัดด้วยแล้วก็เป็นเหลี่ยมที่แบบเราต้องบังกองหลังก่อนที่ยิงเข้าไปไงคือโดนศึกแบบ3ทางเลยทางนึงกูว่าเพิ่งพลิกมาวิ่งมาแป๊บนึงกองหลังไล่จี้มีตัวเข้ามาจากด้านข้างนะต้องบังเหลี่ยมแล้วยิงด้วยซ้ายอะไรแบบนี้อันนี้น่าเสียดายผมว่าลูกนี้ทำสวยต้องให้เครดิต เอ็นเคเทีย ในการที่แบบรับบอลที่แบบว่าบอลมันแบบมาจากการที่แบบ pressing แล้วบอลมันหลุดออกมาอย่างเงี้ยนะผมถือว่าทำได้ดีแต่ถามว่า มันดีพอไหมนะครับ ถ้าเทียบกันนะระหว่างชูเลียน อัลวาเรสกับ เอ็นเคเทีย เนี่ยมันก็นะกองหน้าทีมแชมป์โลกตัวหลักด้วยนะอย่างอัลวาเรสเนี่ยนัดที่แล้วเนี่ยถ้าใครได้ดูกันจังหวะที่ยิงนิวคาสเซิลเนี่ยเขามีเวลาแค่นิดเดียวเองนะมีเวลาแค่นิดเดียวแล้วเขายิงแบบโดยที่แบบว่าเฉียบขาดอ่ะมันมีความเฉียบขาดในฐานะกองหน้าตัวเป้าแต่ว่า เอ็นเคเทีย เนี่ย ก็จะเป็นแบบเนี้ยตลอดฤดูกาลที่แล้วก็เป็นแบบนี้คือโอกาสเนี่ยมันมาเรื่อยๆครับโอกาสมาเรื่อยแต่ว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยมันจะมีความแบบเอ๊ะทำอะไรเอ๊ะทำไมถึงทำไม่ได้ทำไมถึงส่งแบบนั้นทำไมถึงยิงแบบไม่มันดูไม่มีความเฉียบขาดอ่ะคือมันวูบวาบจริงเว้ยจังหวะพลิกบอลเนี่ยผมว่ามันสวยนะมันดีแล้วก็เป็นความสามารถเป็นจุดเด่นของเขาเลยแต่ว่าจังหวะจบเนี่ยยังคงเป็นปัญหาอยู่นะยังคงเป็นปัญหาอยู่หลายคนอาจจะคิดถึงทอสซาว่าเอ้ยถ้าเป็นทอสซาแบบน่าจะได้ไปแล้วถ้าเป็นไคฮาแวร์ตเนี่ยอาจจะได้ไปแล้วหรือเปล่านะแต่เราต้องอย่าลืมว่าจุดเด่นของนักเตะแต่ละคนเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันนะคือ เอ็นเคเทีย อาจจะแบบอาจจะจมูกไวกว่านิดนึงนะครับแล้วก็พลิกบอลได้ดีกว่าแต่ว่าจังหวะจบเนี่ยมันไม่สู้ทอสซาอยู่แล้วเพราะใครๆก็รู้กันว่าทอสซาเนี่ยคมแค่ไหนนะครับอันนี้ก็น่าเสียดายแต่ว่าอันนี้ผมไม่ว่า เอ็นเคเทีย นะครับอันนี้ยัง ยังให้อภัยได้นะครับในการที่แบบได้กดดันกองหลังของคริสตัลพาเลซดูบ้างนะครับยังโอเคอยู่นะครับแล้วก็มาถึงช็อตที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับของ เอ็นเคเทีย ในวันนี้ก็คือจะเป็นช็อตที่ เอ็นเคเทีย เนี่ยได้บอลหลุดไปแล้วแม่งชิปไปไหนก็ไม่รู้นะอันเนี้ย แม่งบ่งบอกเลยว่าอาร์เซนอลเนี่ยมันต้องการกองหน้าหรือเปล่านะครับเพราะว่าการตัดสินใจของ เอ็นเคเทีย มันไม่ได้ดีเลยนะครับทั้งทีมเนี่ยทำมาสวยแล้วนะตั้งแต่ในตอนที่ขึ้นเกมเลยก็คือปาเตเนี่ยได้บอลมาใช่ไหมมันส่งไปที่ซาก้าซาก้าไปปุ๊บเอ็นเคเทียเอาวิ่งขึ้นไปไม่ได้คือมาโอเดกาดแล้วช็อตเนี้ยต้องชมดีแคลน ไรซ์เลยครับใช้อาศัยจังหวะที่เอเซ่เนี่ยกำลังเหม่ออยู่เว้ยกำลังเหม่ออยู่จังหวะที่ซาก้าเนี่ยคืนมาโอเดกาดเนี่ยดีแคลน ไรซ์แม่งวิ่งสวนขึ้นไปเว้ยไปพื้นที่ half space ปุ๊บโอเดกาดแม่งเห็นช่องอ่ะ ป้ายมาปุ๊บดีแคลน ไรซ์จับแป๊บหนึ่งเอ็นเคเทียวิ่งสอดขึ้นไปหาช่องดีนะช็อตนี้เอ็นเคเทียหาช่องดีนะแล้วที่สำคัญมากกว่านั้นที่บางคนอาจจะไม่ได้เห็นก็คือไคฮาแวร์ตมันวิ่งตัดเข้ามาด้วยเว้ยมันวิ่งตัดเข้ามาแบบคือกูเปิดทางเลือกให้มึงแล้วอ่ะแต่เอ็นเคเทียแม่งทำอะไรรู้ป่ะสิ่งที่มันจะทำได้อ่ะมึงได้บอลมาปุ๊บมึงรู้แล้วมีพื้นที่เท้าซ้ายเปิดกว้างนะครับมุมกว้างนะครับมีพื้นที่มีเวลาไคฮาแวร์ตกำลังวิ่งเติมมามึงสามารถเลือกที่ยิงด้วยซ้ายหรือว่าปาดมาให้ไคฮาแวร์ตยิงก็สามารถทำได้เว้ยแต่ว่าเนี่ยมันคือ เขาเรียกว่ามันเป็นกองหน้าที่มันยังไม่ได้ขึ้นเป็นระดับ top ของแบบพวกทีมแนวหน้าในความคิดผมนะถ้าเป็นกองหน้าคนอื่นเนี่ยผมว่าลูกเนี้ยยังไงก็ไม่เหลือนะครับมีพื้นที่มีเวลาขนาดนี้แล้วก็ คือในเกมที่มันแบบเรายังไม่ได้ประตูสักทีอ่ะมันมีโอกาสอ่ะมันต้องทำได้เว้ยไม่ว่าจะเป็นแบบอาจจะแบบมึงอาจจะตัดสินใจผิดที่ว่ามึงอาจจะไม่เลือกส่งหรือว่าเลือกยิงด้วยซ้ายเลยแต่ว่าในจังหวะที่แบบ มึงจี้เข้าไปแบบนั้นแล้วมุมมันแคบลงอ่ะทำไมถึงไม่ยิงสวนประตูทำไมถึงไม่ทำอะไรแบบทำอะไรสักอย่างหรือปาดไปให้ไคฮาแวร์ตทำไมถึงเลือกที่ไปชิปทั้งๆที่มุมมันแคบขนาดนั้นอันนี้คือสิ่งที่ผมโคตรไม่เข้าใจเลยกับ เอ็นเคเทีย นะครับแล้วก็โอกาสเนี่ยมันมา2ครั้งแล้วอ่ะคือมึงได้ยิงวอร์มไปแล้วครั้งหนึ่งครั้งที่2อ่ะมันต้องได้แล้วเว้ยอันเนี้ยน่าตำหนินะครับช็อตเนี้ยคือน่าโดนมากเพราะว่าถ้าเกิดว่ายิงเข้าไปเนี่ยมันจะเป็น play ที่สวยแล้วทีมมันจะมั่นใจด้วยไงนึกออกปะเพราะว่าอาร์เซนอลในปีเนี้ย ยังไม่ได้ลูกที่สวยๆจาก Open Play เลยคือมันเป็นทีมที่แบบว่าเล่นเกมรุกเล่นแบบ passing football อะไรแบบนี้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเราควรจะต้องได้ประตูจากการเล่น Open Play แบบเนี้ยคือการเข้าทำแบบเนี้ยถ้ามันได้ปุ๊บเนี่ยความมั่นใจของทีมเนี่ยมันจะมากขึ้นเราจะรู้แล้วแบบเฮ้ยไอ้ที่เราเล่นแบบเนี้ยแม่งทำได้ว่าเราแบบเรามั่นใจในการเล่นมันจะดูไม่ได้ติดขัดแบบตอนช่วงแรกอ่ะนึกออกใช่ไหมช่วงแรกเนี่ยอาร์เซนอลบางเกมเนี่ยที่แบบทำประตูไม่ได้มันจะมีความแบบอาจจะไม่ได้มั่นใจในการขยับไม่ได้มั่นใจในการป่ายบอลจ่ายบอลในการแบบวิ่งเข้าทำอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเกิดลูกนี้เข้าไปอ่ะผมว่ามันส่งผลเยอะเลยเว้ยถ้าได้ประตูนำ 1-0 ปุ๊บเนี่ยผมว่าอาร์เซนอลจะเล่นสบายเลยนะสำหรับ play นี้น่าเสียดายมากหลังจากนั้นก็เกมก็ยังไม่มีอะไรมากมีจังหวะหนึ่งที่โอเดกาดได้ส่องไกลอยู่แต่ว่าก็ลูกมันแบบมันก็น้ำหนักดีนะแต่ว่าทิศทางเนี่ยมันตรงผู้รักษาประตูนิดนึงนะครับแล้วก็โดนปัดออกไปนะครับทั้งเกมก็ครึ่งแรก ยังไม่มีสกอร์เสมอไป 0-0 นะครับเริ่มครึ่งหลังมานะครับในที่สุดอาร์เซนอลก็ได้ประตูสักทีนะครับจากจังหวะฟรีคิกนะครับที่บูโยซาก้าเนี่ยโดนรวบไปใช่ไหมแล้วก็เป็นมาร์ติเนลลี่เนี่ยนะครับส่งไปพื้นที่ว่างจังหวะที่เอ็นเคเทียวิ่งตัดไปเนี่ยเอเซ่อีกแล้วกำลังแบบชี้มือชี้ไม้อยู่เฮ้ยประกบตัวนี้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาร์ติเนลลี่เนี่ยเห็นเอ็นเคเทียวิ่งปุ๊บเนี่ยคือแทงเข้าไปลูกมันแรงนะต้องชมนะอันนี้ต้องชมเอ็นเคเทียตรงที่ว่าเรียกจุดโทษให้ทีมได้เพราะว่าลูกมันแรงแล้วก็แบบโกมันออกมารับแล้วอ่ะแต่ว่าชมความขยันในการที่แบบวิ่งไปแตะบอลแบบไปลุ้นสักหน่อยนึงอะไรแบบเนี้ยนะครับอันนี้ต้องชมความขยันของ เอ็นเคเทีย เลยนะครับแล้วก็เป็นจุดโทษแบบ 100% มีดู VAR นิดนึงแต่ว่าเป็นช็อตที่ปาเต้ก็แบบไม่ได้ไปทำฟาวอะไรอยู่แล้วนะแล้วก็เป็นโอเดกาเนี่ยสังหารเข้าไปนะครับยิงแบบนิ่มๆเลยนะครับอันนี้ดีเหมือนกันตอนแรกคิดว่าบูโยซาก้าจะเป็นคนยิงหรือเปล่าคือผมส่วนตัวผมอ่ะผมไม่อยากให้น้องมันยิงแล้วเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมันก็มีเกมที่แบบยิงพลาดแล้วก็ทำให้ทีมแบบ drop แต้มไปแล้วนะครับก็ถ้าเกิดว่าเกมเนี้ยมันเป็นเกมที่ตึงขนาดเนี้ยแล้วแบบน้องมันยิงพลาดอีกผมกลัวว่าจะส่งผลกับฟอร์มการเล่นในระยะยาวก็ถือว่าดีไปที่ให้โอเดกาเป็นคนยิงจะได้ลดความกดดันอะไรหน่อยแล้วก็ทำให้ทีมขึ้นนำด้วยนะครับก็นำไปก่อน1-0 นะครับสำหรับอาร์เซนอลหลังจากนั้นก็เป็น30นาทีนะครับที่แฟนอาร์เซนอลเนี่ยหายใจไม่ทั่วท้องเลยนะมีการเปลี่ยนกาเบรียลมากาเยสลงมาเปลี่ยนซินเชนโก้ลงมาเปลี่ยนคิวิออลงมากองหลังลงมาแบบไอ้เหี้ยกองหลังคือลงมาหมดเลยอ่ะแล้วก็โอเดกาดกับบูโยซาก้าออกไปพักนะครับแล้วก็มีจอร์จินโญ่ลงมาอีกคนนึงคือกองกลางแบบ3ตัวแบบเน้นๆกองหลังแบบแน่นๆคือกะมาแบบเอาเกมรับเต็มที่นะอันเนี้ยแฟนบอลอาร์เซนอลน่ะหลายคนก็บ่นเหมือนกันนะว่าตอนลิเวอร์พูลอ่ะเฮ้ยลิเวอร์พูลเหลือ10คนเนี่ยมันยังแบบยังซัดยับเลยแต่ว่าคือเกมนี้มันไม่ได้เหมือนกันไงสไตล์การเล่นของอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลมันไม่ได้เหมือนกันอยู่แล้วครับอาร์เซนอลเนี่ยมันเล่นต่อบอลแต่ลิเวอร์พูลมันเล่นบอล direct มันไม่ได้เหมือนกันสไตล์การเล่นมันเล่นแบบนี้ไม่ได้นะครับก็คือลงมาอุดกันหมดเลยสำหรับอาร์เซนอลก็เข้าใจได้นะว่าอยากจะเก็บผลการแข่งขันเพราะว่ามันเป็นวันที่เกมรุกของเรามันดูแบบ มันดูตันเนี่ยมันดูทำประตูไม่ได้อะไรแบบนี้แต่ว่าก็ได้เห็นการเล่นของไคฮาแวร์ตอยู่เหมือนกันดูมีความทุ่มเทนะครับเก็บบอลได้จังหวะการเล่นแบบ ส่งไปแปะไปแล้วแบบวิ่งหาช่องต่ออะไรเงี้ยผมว่าดูไหลลื่นเลยนะยิ่งตอนที่มาร์ติเนลลี่ออกไปแล้วเนี่ยแล้วตอนที่เล่นกับซินเชนโก้เล่นกับดีแคลน ไรซ์เล่นกับจอร์จินโญ่อะไรพวกนี้ผมว่าฮาแวร์ตมันดูแบบเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะในความคิดผมนะเพราะว่าฮาแวร์ตในเกมเนี้ย ผมไม่ได้พูดถึงเยอะก็จริงแต่ว่าเขา ผมว่ามันวิ่งดีนะเว้ยคือลายวิ่งการ off the ball อะไรพวกนี้ผมว่ามันวิ่งดีนะเพียงแต่ว่าเพื่อนน่ะ ยังไม่ได้ส่งไปในจุดที่ฮาแวร์ตมันจะได้ทำอะไรแค่นั้นเองอาจจะต้องใช้เวลาผมว่าอาจจะประมาณสัก ขอดูอีก2เกมแล้วกันเพราะว่าก่อนเบรกทีมชาติน่าจะเป็นเกมต่อไปเนี่ยผมจำได้แล้วว่าเจออะไรแล้วก็เกมที่4เนี่ยเจอแมนยูผมว่า4เกมแรกจะเป็นตัววัดแล้วว่าฮาแวร์ตสามารถทำหน้าที่ในตำแหน่งตรงนี้ได้หรือเปล่านะเดี๋ยวต้องมาดูกันแล้วก็จบเกมไปนะครับแบบ คือจับเหมือนกันเพราะช่วงหลังเนี่ยโดนนวดตลอดเลยแต่ว่าโชคดีตรงที่ว่าคริสตัลพาเลซเนี่ย ก็ไม่ได้ทำคือไม่สามารถสร้างอันตรายให้กับแรมเดลได้เลยในเกมนี้แล้วก็จบไปเก็บ3คะแนนเต็มนะจบสัปดาห์ที่2ไปนะครับก็จะมีไบรตันนะครับแมนซิตี้แล้วก็เป็นอาร์เซนอลนะเป็นแค่3ทีมที่สามารถเก็บ6คะแนนเต็มได้ถือว่าโอเคนะถึงแม้ว่าเกมมันอาจจะไม่ได้จบสวยก็จริง2นัดแล้วเกมที่แล้วก็แบบไม่ได้ clean sheet ใช่ไหมเกมนี้ก็ได้ประตูจากจุดโทษนะครับในแง่ของ ความน่าพอใจเนี่ยสกอร์เนี่ยอาจจะไม่ได้น่าพอใจแต่อย่าลืมว่ามันเป็นเกมที่เล่นนอกบ้านเป็นเกมวันจันทร์นะครับแล้วก็เป็นเกมที่มีการเปลี่ยน line up ก็คือเป็นโทมิยาสึแล้วก็เหลือ10คนด้วยผมว่าการเก็บ3แต้มได้เนี่ยสำคัญที่สุดแล้วนะครับคือโทมิยาสึเนี่ยโดนใบแดงไปผมว่าอาจจะไม่ได้กระทบมากเพราะว่ามีกองหลังสำรองอย่างกาเบรียลมากาเยสหรือว่าคิวิอออยู่เนี่ยหรือว่าซินเชนโก้เนี่ยผมว่ามันสามารถทดแทนได้แล้วก็ยังมีเทียนี่อีกแต่เทียนี่เนี่ยผมว่าน่าจะหมดอนาคตกับทีมแล้วนะผมว่าเก็บ3แต้มเนี่ยคือสำคัญแล้วเพราะว่าได้เกาะแต้มแมนซิตี้ไปด้วยนะครับอาจจะเป็นวันที่ไม่ได้เล่นดีมากๆก็จริงแต่ว่ามันเป็นช่วงที่แบบยังปรับจูนทีมอยู่ในช่วงเวลาเนี้ยในช่วง4นัดแรกเนี่ยนะครับผมว่าถ้าทีมไหนเนี่ยที่โกยแต้มได้มากๆเนี่ยผมว่าอันนั้นน่ะคือดีแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะแบบโมเมนตัมมันจะมาแล้วมันจะเล่นสบายขึ้นเยอะทีมเริ่มลงตัวอะไรแบบนี้ผมว่ามันจะทำให้อาร์เซนอลเนี่ยเล่นดูดีขึ้นเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยช่วงแรกอะประมาณ5เกมแรกเลยผมว่าอาร์เซนอลก็เล่นไม่ได้ดีเหมือนกันนะแต่ว่าเก็บแต้มได้ช่วงเนี้ยผมว่าดีกว่าปีที่แล้วอีกแต่ว่าเก็บแต้ม3แต้มเต็มได้เนี่ยผมว่าดีมากๆแล้วในวันนี้นะครับคนต่อไปมาร์ติเนลลี่นะครับวันนี้ผลงานน่าผิดหวังนะสำหรับมาร์ติเนลลี่นะครับถ้าใครได้ดูแบบดูละเอียดละเอียดอะจะเห็นเลยการประสานงานฝั่งซ้าย ไม่ได้เลยนะครับเป็นโทมิยาสึด้วยเป็นมาร์ติเนลลี่เป็นไคฮาแวร์ตแล้วแบบมาร์ติเนลลี่อ่ะไม่มีจังหวะที่เล่นกับไคฮาแวร์ตเลยบางทีไคฮาแวร์ตแม่งแบบยืนรอตำแหน่งที่ดีอย่างเงี้ยก็ไม่มีการส่งบอลเข้าไปเล่นเลยด้วยซ้ำคือน้อยมากจะมีแค่ครั้งเดียวเองมั้งมีช่วงเวลาหนึ่งในครึ่งหลังอะถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะมีแค่ครั้งเดียวที่ได้เล่นกันแล้วก็มีโทมิยาสึทำไปเสียบอลโดนสวนนะมันจะมีแค่ช็อตเดียวเลยที่เหลือก็คือมาร์ติเนลลี่กับฮาแวร์ตเนี่ยยังจูนกันไม่ติดเลยอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของระยะเวลาที่จะต้องปรับกันต่อไปแล้วก็ดูว่าฮาแวร์ตจะสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้บ้างนะครับแต่ว่าส่วนตัวแล้วนะ ผมว่าฮาแวร์ตเกมนี้ผ่านนะเว้ยอาจจะไม่ได้บอลเยอะก็จริงแต่การขยับหาพื้นที่การเปิดช่องให้เพื่อนการแบบวิ่งไปพื้นที่ว่างอะไรพวกเนี้ย ผมว่าดีนะดีแบบดีเลยอ่ะดีกว่าเกมที่แล้วแบบเห็นได้ชัดเลยเกมที่แล้วคือแบบเงียบมากแต่เกมนี้การขยับหาพื้นที่อ่ะผมว่ามีประโยชน์กับทีมมากๆเพียงแต่ว่ารอว่าเพื่อน จะปรับตัวเข้ากับฮาแวร์ตแล้วฮาแวร์ตจะปรับกับเพื่อนได้เร็วแค่ไหนนะครับยังไงต้องรอดูกันอีก2เกมนะก่อนเบรกทีมชาตินะครับก่อนเกมสุดท้ายเนี่ยเจอแมนยูพอดีน่าจะได้เห็นกันอาจจะมีทีเด็ดก็ได้นะครับเดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับ คนต่อไปเดแคลน ไรซ์นะครับวันนี้เด่นมากปรับตัวได้ดีมากๆนะแล้วก็ดีกว่าเดิมแบบชัดเจนมากๆเลยในการออกบอลเกมรับแข็งแกร่งขยับยืนตำแหน่งเติมเกมรุกผมว่าดีแคลน ไรซ์วันนี้ เล่นโคตรดีเลยสไตล์อาจจะต่างจากปาเตนะปาเตเนี่ยต้องยืนถ่างไปทางด้านขวานะคือปาเตเนี่ยกับดีแคลน ไรซ์เนี่ย ดีทั้งคู่นะแต่เด่นไม่เหมือนกันไรซ์นี่คือแบบมันจะประมาณว่า แข็งแกร่งเกมรับแน่นนะครับจังหวะแบบสวิตช์บอลอะไรพวกเนี้ยแม่นนะครับแม่นด้วยแล้วก็จังหวะเติมฉวยโอกาสอะไรพวกเนี้ยผมว่าวันนี้เห็นของดีแคลน ไรซ์แบบเยอะเลยน่าจะได้เห็นอีกเยอะในอนาคตนะครับแต่ส่วนของปาเตเนี่ยจะเด่นเรื่องของการแบบพาบอลมาข้างหน้าจ่ายบอลเชิงลึกยิงไกลแล้วก็แบบจังหวะแบบพวกแบบ แปะจังหวะเดียวอะไรพวกนี้ผมว่าปาเตก็ดีแต่ก็มีพลาดนะแต่ไลซ์เนี่ยมันจะมีความแบบ มีความแน่นแน่นอนแล้วก็รู้สึกว่าอุ่นใจมากกว่าคือปาเตเนี่ยบางครั้งเล่นลูกเสี่ยงเนี่ยแล้วโดนสวนเนี่ยผมว่างานเข้าแต่ว่าแบบไลซ์เนี่ยผมว่าดีเลยนะครับคือแน่นเลยแดนกลางอาร์เซนอลเนี่ยแบบดีขึ้นแบบชัดเจนมากนะครับดูทางฝั่งของซาก้าโอเดกาดกันบ้างนะครับซาก้าโอเดกาดผมว่าก็ตามมาตรฐานนะวันนี้อาจจะไม่ได้มีผลงานอะไรที่ชัดเจนมากมีแบบติดบ้ายิงไปนิดนึงแต่ผมว่าโดยรวมแล้วเนี่ยรูปแบบทีมเนี่ยผมว่าซาก้ากับโอเดกาดเนี่ยทำได้ดีเลยแล้วก็สร้างโอกาสให้ทีมได้ยิงในครึ่งแรกหลายครั้งด้วยนะครับผมว่าตามมาตรฐานไม่ได้แย่มากส่วนของปาเตในการเล่นแบ็คขวาแบบ invert เนี่ย ก็ผ่านนะอาจจะติดตรงที่ว่าเรื่องความเร็วอะไรแบบนี้ในบางจังหวะที่อาจจะแบบว่าเสียวๆว่าโดนตัดบอลแล้วโดนสวนอะไรบ้างแต่ผมว่าปาเตเนี่ยจ่ายบอลระวังมากขึ้นแล้วก็วันนี้ คือยอมถอยให้ดีแคลน ไรซ์เนี่ย เล่นเด่นในแดนกลางเลยแล้วก็ตัวเองเนี่ยไปเล่น invert ฝั่งขวาเป็นตัว support เอาผมว่าโอเคอ่ะดูดีอ่ะอาจจะแบบไม่ได้เหมือนเป็นพวกแบบเป็นแบ็คแบบจ๋าอะไรขนาดนั้นอาจจะไม่ได้เห็นการ overlap ช่วยซาก้ามากก็เลยทำให้ซาก้าดูไม่ค่อยเด่นแต่ผมว่ามันเป็นหนึ่งในตัวเลือกแผนในการเล่นที่ฤดูกาลนี้เราจะมีมากขึ้นนะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยการเล่นของอาร์เซนอลเนี่ย แม่งเดิมๆเลยเว้ยคือออกปีกคืนมาโอเดการ์ดมีคน overlap มันเล่นได้ประมาณนั้นแต่ว่าวันเนี้ย มันทำให้เห็นเลยว่าอาร์เซนอลเนี่ยรูปแบบการเล่นเนี่ยมันมีมากขึ้นเราเริ่มมีมิติมากขึ้นแล้วจากการที่เสริมตัวเข้ามาผมว่าดูดีนะครับใน2นัดแรกผมว่าดูดีอยู่น่าจะแบบพัฒนาได้อีกนะครับคิดว่าน่าจะพัฒนาได้อีกก็ต้องดูกันต่อไปแล้วก็ในส่วนของแผงหลังเนี่ยโทมิยาสึ ตอนที่โทมิยาสึเนี่ยได้ลงเป็นตัวจริงเนี่ยบอกตามตรงนะเว้ยผมไม่มั่นใจเลยนะครับเพราะว่าแนวรุกของคริสตัล พาเลซเนี่ยทางฝั่งของโทมิก็จะเจออาร์ยูเจอเอเซ่อะไรพวกนี้ผมว่า2ตัวนี้มันจีจาร์ดอยู่แล้วก็วันนี้ก็ครึ่งแรกก็โดนไป2รอบอยู่เหมือนกันก็คือโดนลากไปเปิดแบบง่ายๆเลยอ่ะนะครับเกือบเสียประตูเหมือนกันดีนะแรมเดลมันโชกออกมาได้นะโทมิยาสึเนี่ย ผมว่าดีกว่าเทียนี่แต่ว่ายังไม่ได้อยู่ในจุดที่ผมรู้สึกไว้ใจได้นะในความรู้สึกผมเนี่ยในแผงหลังตอนนี้ที่ไว้ใจได้เนี่ยมันมี เบนไวท์ซาลิบา ทิมเบอร์ซินเชนโก้เนี่ยเกมรับก็ยังไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับประมาณเนี้ยผมว่าประมาณเนี้ยไว้ใจได้แต่ว่าโทมิเนี่ยผมว่าอาจจะต้องยกระดับมาตรฐานขึ้นมาอีกนะไม่งั้นอาจจะมีตัวแทนในอนาคตก็ได้นะครับต้องรอดูกันต่อไปเพราะว่าโทมิเนี่ยบางเกมที่แบบเล่นเจอทีมใหญ่เนี่ยคือโลกกดดันเอาไม่อยู่ตลอดนะครับจะมีเกมที่เด่นจริงๆในฤดูกาลที่แล้วก็จะมีเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลที่จับซาร่าแบบอยู่หมัดนะที่เหลือก็คือ พอได้แต่ว่ายังไม่ได้ดีพอที่จะเป็นตัวจริงณปัจจุบันกับทีมชุดปัจจุบันที่อยากจะไปลุ้นแชมป์นะในความรู้สึกผมถือว่า ยังไม่ผ่านแล้วเกมนี้ก็โดนใบแดงไปอีกนะก็เรียบร้อยทอสซากูก็เลยไม่ได้ลงเลยน่าเสียดายมากๆส่วนแรมเดลนี้ก็ไม่มีผลงานเลยเกมนี้นะครับคริสตัลพาเลซไม่ได้โชว์ฟอร์มในการทำประตูอะไรเลยนะครับในวันนี้ก็มีจังหวะตัดบอลบ้างอะไรบ้างมีจังหวะเซฟช่วงท้ายนิดนึงนึกออกแล้วจังหวะเซฟช่วงท้ายก็ออกมาตัดบอลแล้วก็ลูกนั้นนะสำคัญเหมือนกันนะมีประมาณ2ทีที่โดนบอลแบบเน้นๆอะไรแบบเนี้ยนะครับในส่วนของเบนไวท์วันนี้ไม่มีข้อผิดพลาดเลยนะวันนี้คุมเกมรับได้ดีมากซาลีบาสุดยอดนะครับแต่ว่าโดยเฉพาะจังหวะที่แบบวิ่งไปสไลด์ไอ้เหี้ยลูกนั้นน่ะผมคิดว่าโดนไปแล้วนะเว้ยแล้วแบบไม่รู้ว่าเอาความมั่นใจจากไหนมาแบบสไลด์บอลแบบนั้นคือแล้วแบบคือแม่นด้วยนะแต่ว่าเอาจริงแล้วก็ไม่น่าไปเสียบอลจังหวะนั้นให้เขาฉกไปอ่ะนะครับอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในข้อผิดพลาดแต่ถือว่าน้อยนะ ปีเนี้ยเกมเนี้ยถือว่าน้อยมากในข้อผิดพลาดในการออกบอลการขึ้นเกมแล้วนะเกมอาจจะดูช้าก็จริงแต่ว่าชัวร์มากขึ้นผมว่ามันโอเคอยู่เหลือแค่กองหน้าเนี่ยทำประตูได้ผมว่าอันนี้หายห่วงแล้วสำหรับอาร์เซนอลนะครับก็จบไปนะครับสำหรับวันนี้เก็บ6คะแนนเต็มโอ้โหตอนนี้แบบ 6 โมงเช้าแล้วผมแบบเมื่อยคอมากนะครับดูบอลก็ดึกนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงถ้ามีอาร์เซนอลเตะอีกนะครับถ้าเกิดดูแล้วชอบกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe comment พูดคุยกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนปืนแฟนผีแฟนหงแฟนเชลซีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมจะได้เอาเรื่องบอลเนี่ยมานั่งคุยกันได้บ่อยๆนะถ้าเกิดว่า feedback มันโอเคอะไรแบบเนี้ยจะได้แบบมีอะไรไว้คุยกันสนุกๆนอกจากเรื่องเกมบ้างนะครับพักเรื่องเกมบ้างใช้ชีวิตบ้างก็น่าจะดีกว่าแล้วก็สัปดาห์หน้าจะเจอกับ ฟูแล่มนะวันเสาร์ตอน 3 ทุ่มนะก็คิดว่าคู่นี้เดี๋ยวมาดูกันว่าทอสซาจะได้ลงหรือเปล่าแต่แบบขอร้องฮะ อาร์เตต้ามึงเอาทอสซาลงสักทีเถอะไอ้เหี้ยแล้วก็มาติเนลลี่นะ คือเอาง่ายๆนะตอนนี้ถ้าให้เลือกนะให้เลือกว่าเอาใคร drop ไปอ่ะผมอยากให้มาติเนลลี่อ่ะ drop ไปก่อนคือเกมแรกอ่ะเล่นดีนะขยันแต่เกมเนี้ยผมว่ามาติเนลลี่น่าจะต้องปรับเรื่องของการเล่นกับฮาแวร์ตอ่ะ คือเอาทอสซาเนี่ยคนที่แบบว่าไม่ได้เป็นสายมุดเนี่ย เอามาเล่นก่อนให้แบบฮาแวร์ตมันแบบมันได้เล่นบ้างนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยแฟนเชลซีอ่ะแม่งล้อชิบหายแล้วแต่ก็ยังดีกว่าเมสันเมาส์นะในวันเนี้ยคือ คือนักเตะที่ออกจากเชลซีไปเนี่ยที่โดนหนักๆเนี่ยมันจะมีเมสันเมาส์กับฮาแวร์ตใช่ไหมเพราะว่าฮาแวร์ตเนี่ยก็โดนด่าเยอะเมสันเมาส์ก็แบบสัมภาษณ์ไม่ดีโดนด่าเยอะแล้วฟอร์มกับแมนยูก็2นัดผ่านมายังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยแต่ฮาแวร์ตเกมเนี่ย มันขยับดีนะเว้ยมันวิ่งหาพื้นที่ดีนะครับดีจริงๆนะแต่ว่าไม่มีเพื่อนเล่นกับมันน่ะคือแบบผมสงสารมากเลยคนที่ผมสงสารเนี่ยก็คือจะเป็นฮาแวร์ตเนี่ยแหละแม่งควยกูขยับไปแล้วแบบมันอาจจะเป็นหน้าง่วงๆไม่มีปากมีเสียงดูเฉยๆหรือเปล่าเพื่อนก็เลยไม่ค่อยส่งให้นะอีกคนนึงก็คือแบบทอสซา ไอ้เหี้ยวันเนี้ยมานั่งดูทอสซาก็ไม่ได้ดูอีกเพราะว่าโทมิยาสึแม่งไปโดนใบแดงครับหวังว่าเกมหน้าจะได้เห็นอะไรมากกว่านี้หรือนะครับหรือ ขอซินเชนโก้ลง นะครับอาจจะแบบ line up เดิมก็ได้ขอซินเชนโก้ลงนะเอามาเล่นฝั่งซ้ายมันจะได้มีตัวที่แบบมันมี vision มีการสร้างสรรค์จากแดนหลังอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอาจจะทำให้ฮาแวร์ตเล่นได้ดีขึ้นนะครับขอประมาณนั้นละกันนะครับแล้วก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครดูแล้วชอบก็อย่าลืมนะฝากสนับสนุนกันด้วยนะกดไลค์กด Subscribe ไว้ได้นะครับแล้วก็คลิปเกมเนี่ยผมยังมีเรื่อยๆให้เหมือนเดิมไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยพี่บอยมาทางแบบนี้แล้วแบบจะทิ้งการเล่น Slamdunk ไปหรือเปล่าไม่นะครับคือผมเล่นเกมทุกวัน นะครับเกมเนี่ยเกมกับบอลเนี่ยเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้อยู่แล้วนะครับยังไงผมเล่นเกมทุกวันยังไงคลิปมีออกมาเรื่อยๆแน่นอนนะครับแล้วก็วันนี้ถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดอะไรยังไงก็หรือมีคำแนะนำนะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้เพราะว่ามันเป็นคลิปแรกของผมจริงๆที่มาทำเกี่ยวกับการแบบการพูดคุยอะไรแบบนี้อาจจะมีการติดขัดลิ้นพันกันบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็เนี่ยแม่งก็6 โมงเช้าแล้วกูก็นั่งอัดแม่งก็เหนื่อยชิบหายง่วงก็ง่วงแมวก็กวนนะยังไงก็ฝากคอมเมนต์แนะนำกันได้ว่า แบบนี้โอเคหรือยังอยากให้เสริมในจุดไหนอยากให้พูดคุยเรื่องอะไรนะคุยกันนะคุยกันตามภาษาแฟนบอลนะครับแล้วก็วันนี้เท่านี้ก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ